ไอ้บังอาท้าทายข้าใส่หัวจะออกมาเดี๋ยวนี้ ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม
ทำไมต้องมาโหด้วยเล่า
เออจะเดรัจฉานน้อย
มิใช่เดรัจฉานข้า Man of the World นะ
หน่อยนะ
ชาร์จมัดขบอ
โอ้ ดีด้วยละพัน
เอ๊ะทำไมคุณตาจังเลยฮะ พี่กระทิง
เออ
เฮ้ย ปล่อยข้าเองเฮ้ย
โอ้ย
มันจืดเลยโอ้โห เฮ้ยหาท่าทางยืดอกเบ่งกล้ามของเจ้าห้าสิบปีไม่เปลี่ยนแปลงนะเขาจำไม่ได้
อริยบทไม่เปลี่ยนแปลงเจ้าเองก็ใช่ข้าจำท่าทางเจ้าได้เลยล่ะ
เออพันเหล็กอะ
อืม
เขาเป็นไงบ้างอะฮะฮะ
เอ้ยเขาจะเป็นยังไงให้เขาเฝ้าบ้านผู้หญิงก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกสิ
โอ้ได้ยินว่าเจ้าเป็นลูกชายกับเขาแล้วนี่นะใช่ไหม
อืมอย่าพูดเลย พูดถึงลูกคนนี้นะนิสัยก็มันแม่ไม่มีผิดเลยข้าบอกยืนน้อยดันนั่งพอบอกให้นั่งน้อยแน่ดันยืนเขาไม่เคยฟังข้าสักคำหนึ่งที่สอนเขาน่ะ
เออเจ้าขัดแย้งมาตั้งแรกแล้วทำไมตอนนั้นยังไปจีบเขาอีกแล้ว
เอ้ยก็คู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอกนะ ตอนนั้นข้าก็ว่าเวเดียวได้คนเดียวแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในหมู่ผู้ชายผู้หญิงคนเดียวน่ะจะสวยหรือเปล่าข้าก็เลยหลวมตัวเท่านั้นน่ะสิจะไปรอดอะไรล่ะ
เจ้าก็หน้ามืดตาสว่างไปเองนี่นะ
เอ้ยเจ้าไม่รู้เรื่องหรอกเจ้าไม่เคยหลงหลุมนี่นะจะรู้ได้ไงหลุมมันมืดแค่ไหนน่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้นะเราเป็นเพื่อนบ้านกันจะมาอยู่นี่ข้าจะค่อยๆสอนหลานให้กันแล้วกันดีไหม
ฮะ ใครบอกว่าข้าจะย้ายมาล่ะ
อ้าวเจ้ามานี่ไม่ได้คิดจะมาพาซ้อกับหลานมาด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยข้าจะมาอยู่คนเดียวอาจารย์เคยสอนว่าเรานะต้องใช้หัวคิดอยู่หรือไปมันก็อยู่ที่หัวคิดเนี่ยนะ
โอ้ยเวน
เราเห็นเขาทำงานเหนื่อยก็เลยจะแบ่งเบาภาระเขาด้วยการหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาช่วยช่วยเขาทำการบ้านการเรือนผ่อนแรงเขาไปหน่อยก็ข้าเป็นคนขี้สงสารเขาอย่างมากสงสารเมียข้าสงสารผู้หญิงน้อยหาว่าข้าเจ้าชู้นะ
เออ เออ เออนะ
ใจจริงข้าไม่เคยนะที่เป็นประเด็นเพราะเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปนิดๆเท่านั้นเองอะแหละ
โอ้เราจะเช่าคอนโดให้บ้านเล็กอยู่ใช่ปะ
ทำไมข้าต้องกลัวเขานะข้าได้เป็นผู้นำในบ้านนะความจริงข้าจะบอกเขาก็ได้นะแต่ข้าไม่อยากมีเรื่องข้าได้เป็นคนที่ขี้รำคาญอีกอย่างเราก็ต้องให้ความเกรงใจกับเขาร้อยเรื่องมันซาลงอีกหน่อยแล้วข้าจะอธิบายเขาเข้าใจทีหลังเอง
อืม เออเออมันก็จริงนะแต่เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครนะจริงไหม
เฮ้ยสมัยนี้ทองบาทละเท่าไหร่นะเจ้าไม่คิดเลยเหรอฮะ
อ๋อ เฮ้
เออนี่น้องหงอ
ฮะ
อย่าพูดเรื่องนี้เลยนะเมื่อกี้เรารบกันฝีมือของเจ้าก้าวหน้าเร็วจังเลยนะไม่พบเกือบร้อยปีนะเจ้าไปร่ำเรียนอะไรมาบอกข้าหน่อยได้หรือเปล่าเราฮะ
ข้าก็เรียนรู้ที่อาจารย์สอนข้านั่นแหละนะความรู้ที่ข้าได้มาไม่ถึงครึ่งของพี่หรอกพี่เก่งกว่าข้าเยอะ
เฮ้ยเจ้าเนี่ยมาชอบให้กำลังใจกับคนอื่นอยู่เรื่อยเลยเอาอย่างนี้นะเรามาแปลงร่างเล่นๆกันดีไหมล่ะฮะ
โอ้ยคำด้อยวิชาต้องศึกษาจากพี่กันแล้วกัน
อืมเอาเลยเอาเลย
อืม
เจ้าเหมือนมากรู้ไหม
แต่อ๋อง
อ้าวว่าไง
ไม่เกี่ยวกับเจ้า
จิ
แต่อ๋องมีสตรีผู้หนึ่งนะเดินมาที่เขาของเราแล้วก็เอาพัดในมือของนางพัดเอาพัดเอาพวกเรานะหัวล้างข้างแตกกันเป็นแถวไปหมด
โอ้ยิงพัดเหล็กเหรอ นั่นตัวนี้มาแล้วเลย
มาแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ
พี่ใหญ่อย่าล้อเล่นนะพี่ใหญ่
เอ้ยเราเป็นพี่น้องกันมานานแล้วใช่ไหมคราวนี้ขอพึ่งเจ้าหน่อยนะเจ้าจงอยู่ในร่างของพี่แบบนี้ต่อไปพลาก่อนนะไม่เป็นไรไม่แย่หรอกอย่างมากก็โดนเขาตบเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรมากแวะ
เออ พี่ใหญ่อย่าอย่าอย่านะพี่ใหญ่นะ
ได้นะให้ชั่วครู่จากเป็นอิสระแล้ว
อ๋อ เออพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่แบบนี้ไม่ได้หรอกข้าทรมานมากนะพี่ใหญ่แบบนี้ไม่ได้นะเออพี่ใหญ่
อืมตัวดีเอ้ย ซออย่าทำร้ายลูกหลานของข้าเลย เย้ อ๋ออย่าเพิ่งพัดอาซอยามือก่อน
เจ้าเป็นใครอ่ะใครให้เจ้าเป็นญาติของข้า
โถ่เอ้ยพระเจ้าลิงน้อยไงเล่า
จะเป็นลิงน้อยลิงใหญ่ก็ช่างเจ้าข้าไม่ได้มาหาหน้าลิงข้ามาหาเจ้ากระทิง
โถ่ หงอคงไง
เป็นหงอคงเหรอ
นั่นแน่อาซอจำเขาได้แล้วใช่ไหมล่ะ ว้ายไม่เจอกันนานยังหอมเหมือนเดิมผิวพรรณก็นวลเนียน
อย่ามาปากหวานหน่อยเลยเจ้าน่ะเหมือนเจ้ากระทิงไม่ผิด ให้ข้าจัดการเขาก่อนแล้วค่อยคุยกัน
อ่าซอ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 มันซอเขาเล่าเขาฟังหมดแล้วอย่าถือสาความเขาเลยนะซอนะ
หน่อยแน่เขาเล่าอะไรให้เจ้าฟังฮะงั้นบอกข้ามาว่ามีน้องเขาอยู่ไหนเขาจะไปแหกปลุกมันอย่างนี้
อ๋อนี่นี่ซอจ้าจ๋านี่ระงับอารมณ์หน่อยอย่าไปทำอะไรเขาเลยนะจ้าซอจ๋า
อันหน่อยแน่เจ้ากระทิงแก่เจ้าอยู่นี่เองเหรอ อืมแหมเจ็บใจนักโดนเจ้าหลอกอีก อ๋อนี่ไม่คิดว่าจะข้าจะหาเจ้าพบเหรอ
อาซอให้เกียรติข้าหน่อยโอ๊ย
นี่นี่ข้าซ้อเหรอเนาะคนอย่างเจ้าเหรอมีเกียรติกับเขาหน้าหนาหน้าทนสิดี
อืม
เออนะซอซอซอพี่ใหญ่เขาจะทำตัวดีที่สุดนะ
ฮะเขาเหรอจะทำตัวให้ดีคนอย่างนี้จะกินน้ำตาลก็เลยต้องติดของหวานไม่ยอมเลิก
แม่อาซอจะไปว่าเขาเลย นี่นี่นี่ล้างอาหารมันก็ต้องมีของหวานล้างปากบ้างอะนะจริงแม่ซอนะ
นี่เจ้าไม่รู้อะไรหรอกเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่นี่จะรักลูกรักเมียเขากลับออกไปเที่ยวหาเศษหาเลยข้างนอกลูกเมียจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้เขาทรมานแค่ไหน
เรื่องนี้ข้าข้าไม่เกี่ยวนะคือคือเขาว่าเขาเขาโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ
มันนี่นะฮะพี่ใหญ่พูดอย่างนี้นะไม่ดีนะซอเป็นใครพอเรามีเมียแล้วก็ต้องรักเมียรักครอบครัวถึงจะถูกสิฮะพี่ใหญ่
อ๋อโอ้ อืม
คนโตก็แบบนี้ไอ้คนเล็กก็แบบนี้หันมาทางนี้ไอ้ทางโน้นหายจะให้ข้าไปหาใครฮะสอนข้าหน่อยสิ
อืม
อ้าวก็ต้องไปหาลูกของเราก่อนถึงถูกเออไม่ใช่หมายความว่าไม่ไม่ไม่ต้องห่วงนะเขาจะดูแลพี่ใหญ่ให้ให้อาซอเองเออเออไปเถอะไปเถอะ
ฮะ เขาก็อยากให้ไปหาแล้วสิถ้าไปอยู่ทางนี้จะเป็นยังไงฮะเขาก็เปล่งปรีดาไปนะสิแหมกลับมาก็ไม่มีอีกไม่รู้กี่สิบคนฮะ
อาซอมองให้ดีๆนี่ข้าตั้งหากละอาซอซอซอ
ยังจะพูดอีกเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ย
พูดอีก
แม่นี่เจ้ายิ่งพูดซอยิ่งโหเจ้ารู้ไหมเราผิดเราก็ยอมรับผิดจนนั้นก็จบอย่าพูดนะ
ดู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 ถ้าเหมือนถูกปลักปลำจะกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องมีหน้าทำหน้าทำตาซะอีกน้อยน้อย
โอ้ย
โอ้โอ้
นี่
แม่คือคือ
นี่ตบหัว
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอพอแล้วซอพอแล้ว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 ดีดีที่ข้าตายพอดีนะเอาละเขาช่วยต่อให้นะข้าทำเบาเขาทำนะจ้ามานะข้าต่อให้พอแล้วใช่ไหมมานี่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 
นี่ นี่ ตอบเขาดีไหม ฮะ ฮะ นี่ พอไม่ได้สิ เมื่อก่อนอดอยากยากแค้นก็อาศัยข้าหาเลี้ยงพอร่ำรวยขึ้นมาหน่อยนี่อาจจะมีบ้านเล็กบ้านใหญ่สบายใจเฉิบเจ้าเห็นข้าเป็นตัวอะไรฮะไหนบอกข้าหน่อย ไหน
เออเอออาซอ
ตายซะละ
โอ้ย
โอ้ ว้าย ทำไมต้องรุนแรงกันอย่างนี้ด้วยล่ะ
เจ็บใจอะสิ
หงอคงโดนเจ้ากระทิงจี้จุดเยื่นตุขยับไม่ได้สองชั่วยามจำต้องอาศัยร่างของเจ้ากระทิงรับความชอกช้ำไปตามระเบียบเฮ้ยเจ้าสุนหงอคงของเราโดนเขาสองผัวเมียเล่นงานย่อยยับเลย
เออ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  นางพัดเหล็กเจ้ากระทิง จะเล่นข้าช้ำในตาหรือยังไงกันนะใครเป็นพี่น้องเขาเจ้าจะซวยจริงๆให้ตายชักเสียเอาเฮ้ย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 
ปีศาจตอนนี้ละเอาตัวไป
ฮะฮะ
ตามเข้าไปดิ
เออเออนี่นี่ข้าไม่ใช่เจ้ากระทิงนะข้าสุนหงอคงหรอก
ไม่ต้องแก้ตัวยมบาลให้เจ้าตายเจ้าไม่ตายไม่ได้
เอาเฮ้ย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 
นี่จะบอกข้ามาสิถ้าเจ้ามาเป็นข้าเจ้าจะทนไหวหรือเปล่า
เย็นใจเลยอาซอผัวเมียก็เหมือนลิ้นกับฟัน
นี่ข้าองค์หญิงพัดเหล็กนะสมัยสาวๆก็มีคนหมายปองมากมายเราข้าพยักหน้าเท่านั้นเศรษฐีมากมายต้องมาสยบแทบตักข้าเลยล่ะ <laughs> อืมข้าเห็นเขาออดอ้อนน่ารักยอมให้ข้าทุกๆอย่างข้าจึงยอมตกร่องปล่องชิ้นกับเขา
แต่เขาก็เป็นชายรูปงามเหมือนกันนะเป็นสุภาพบุรุษมีน้ำใจโอบอ้อมแค่จมูกเขาก็เหลือกินแล้ว
ไม่พ้นกระทิง อยู่กับข้าสตรีผู้อ่อนเยาว์อ่อนหวานเช่นข้าน่าจะเลิกนิสัยเจ้าชู้ประตูดิน
ใช่แล้วใช่แล้วเขาได้อาซ้อไปเป็นเมียก็บุญเหลือหลายแล้วล่ะนะ
หากเขาคิดได้อย่างเจ้ามันก็ดีนะสิ เฮ้ยนับแต่แต่งงานกับเขามาเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านที่ดีน้ำท่าข้าวปลาอาหารพร้อมเมื่อเข้าบ้านข้าเสียสละให้เขาแค่ไหน ข้าทำให้เขาถึงเพียงเนี่ยเขายังหาเมียน้อยไหมข้าต้องตรอมใจอีกเนี่ยเขาที่ข้าตรอมใจเจ้าคิดดูสิว่าข้าเป็นฝ่ายผิด
เออที่จริงอาซอเลี้ยงลูกดูบ้านให้เขาเนี่ยเขาคิดจะหาคนมาช่วยเหลือนะ คิดสลติแล้วมันก็เป็นเรื่องของความยุติธรรมดีแล้วนะ อาซออย่าไปถือสาเขาเลยนะเจ้ายอมไปเขาเอาเมียน้อยเข้าบ้านฮะเขาจะเกรงอกเกรงใจเจ้านะ
เอ๊ะ อืม อืม
จะมองอะไร
สำนวนของเจ้ามันเหมือนไอ้เท่านักนะ
เฮ้ยผู้ชายเราหมุนไปหมุนมามันก็มีข้ออ้างเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
อืมช่างเถอะเจ้าพวกเขาก็ต้องออกรับแทนเขาน่ะแต่เจ้าเพิ่งกลับมาเนี่ยเจ้าเคยรู้ไหมล่ะเขาอยู่ข้างนอกมีน้อยกี่คนแต่กี่คนแล้ว
ยังไม่ครบสิบเลยมีเสี่ยวซันเสี่ยวเอ๋อชิงเอ๋อมีหัวเอียหัวเอ๋อหูอี้นะจิ้งจอกไม่มากแล้วนับไปนับมามาถึงสิบนิ้วมือด้วยซ้ำไปนะคนอื่นเขามีกันมากกว่านี้
เจ้ารู้ได้ไงอ่ะ
เออ ปรับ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 พี่ใหญ่เขาเล่าให้ข้าฟังอ่ะเขาเสียใจแล้วเขาสำนึกได้ยกโทษให้เขาไป
ฮะคนอย่างเขาอะมีแล้วสำนึกได้
อาซอเองก็ต้องปรับปรุงตัวด้วยนะ
ทำไมเขาหาว่าข้าแก่ใช่ไหม
อาซอก็ขยับพูดไม่จบทำไมรีบตัดบทอย่างนี้ด้วยเล่าเออ
อืม
คนเราเมื่อยามโกรธเนี่ยมักจะสาดโคลนเข้าหากันเอานะ เชื่อข้าเถอะหันหน้าเข้าหากันดีกันนะ
นึกว่าข้าอยากทะเลาะกับเขาเหรอ ความจริง ข้ารักเขามากรู้มา ข้านอนกอดหมอนร้องไห้เวลาที่เขาไม่อยู่บ้านเขารู้บ้างหรือเปล่าหรอกเขาหาเรื่องข้าตรอมใจอย่างเงี้ยทำไมก็ไม่เห็นใจข้าบ้างล่ะ
เอานะ ค่อยๆพูดกับเขาค่อยๆเตือนเขาไม่จะไปดูเขา
พูดดีๆแล้วก็ฟังเขาหรือไงเพราะเขาเห็นผู้หญิงเขาก็เพ่นแล้วอย่าไปทันพูดเขาก็ตีหน้ายักษ์ใส่กันแล้ว
เอาเถอะเอาเถอะเธอทำใจดีๆปรับความเข้าใจกันซะเถอะนะนะ
นี่ เจ้าจะทำไม ข้าเป็นอาซอของเจ้านะ
เปล่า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 เพลินข้าข้าฟังเจ้าพูดจนเพลินข้าสงสารเจ้าอ่ะ
ข้าไม่ทำอีกแล้ว ทะเลาะกันก็เท่านั้นน่ะมีแก้ปัญหาเลยอ่ะ
ข้าก็ไปทำอย่างนั้นน่ะข้าก็ไปทำอย่างนั้นอีกแล้วล่ะ
ข้ารู้สึกว่าจะพูดอะไรพิลึกพิลึกยังไงไม่รู้นะ
ข้าเป็นผู้ชายนี่นะผู้ชายก็พูดเหมือนกันแหละ
ไอ้อ๋อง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 โอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้ากระทิงดุถูกยมทูตจับตัวไปก็เอาตัวเจ้ากระทิงไปแล้วอ่ะ
จะพูดมันชัดๆหน่อยสิ
ข้าข้าข้าเห็นยมทูตสองคนจับเอาเจ้ากระทิงลงไปนรกตกนรกไปแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว โอ้ตายข้าเองข้าทำให้เขามีอันเป็นไป
ข้าทำให้น้องหงอข้ามีอันเป็นไป
เออ ตายแล้วเจ้าปลอมเป็นหงอคงเหรอ งั้นเขาก็ไม่ใช่เจ้านะสิ
เอ้ยอย่ามาสอบสวนตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยเขานะเราเป็นฝ่ายทำให้เขาเดือดร้อนตอนนี้ไปเร็วเจ้าจับผิดคนแล้วนะปล่อยข้านะปล่อยข้าสิปล่อยข้าเขาบอกให้ปล่อยข้า ปล่อย
เอาละ
นะเขาบอกให้ปล่อยข้า
ตรงนี้
หยุดเสียงดังเดี๋ยวนี้นะ นี่คือท้องพระโรงของข้าใครให้เจ้าส่งเสียงดัง ออกมาสิ
เจ้ากระทิงเจ้าสิ้นอายุไขต้องมารายงานตัวยังนรกที่เป็นกฎที่เลี่ยงไม่ได้
ข้าบอกว่าข้าคือสุนหงอคงพญาวานอนแห่งเขาหัวกัวสัตหากล่ะนั่นเป็นเขตของเมืองมนุษย์ไม่ใช่แหล่งที่จะมาหากินของเจ้า หากข้าคลายจุดได้แล้วก็นรกต้องสั่นสะเทือนแน่
หยุดนะ เราก็เห็นอยู่ว่าเจ้าคือกระทิงยังจะปากแข็งอีกเหรอ เมื่อเจ้าสิ้นอายุไขเจ้าก็ต้องตาย เกิดแก่เจ็บตายมันเลี่ยงกันไม่ได้ จะไม่มีทางหนีได้พ้นหรอก
เจ้ากระทิง คงโดนพัดเหล็กขององค์หญิงพัดมากไปจนประสาทเสื่อมสั่นคลอนไปทั่วแล้วสติปัญญาก็เลยเลอะเทอะไปและจำตัวเองไม่ได้
เมื่อไม่เชื่อกันแล้วไปเอาละ สมมติว่าข้าคือเจ้ากระทิงเปลี่ยวนะจะตรวจบัญชีผิดหรือเปล่าข้าสิ้นอายุขัยจริงๆเหรอทำไม